ครับ
เบื้องต้นผมแจ้งพี่ก่อนนะครับตอนนี้ที่ให้เกมเข้ามาก็คือ ได้เขาตัดสินในเรื่องของโทษที่เขาผิดสัญญาเอ้ยผิดกฎประเทศเรื่องของ breaking ไม่มาเล่น story 2 วันนะครับแล้วก็ถ้าเขาตัดสินว่าเป็นใบทั้งแก๊ง TC จะได้ดำเนินการในก่อนในการที่จะยุติ story ครั้งนี้แล้วก็คิดค่าปรับทั้งหมดแล้วก็ ในกรณีที่เขาไม่มีชำระเขามีทรัพย์สินอะไรบ้างเราก็จะเอาทรัพย์สินตรงนั้นมาแปลงค่าเป็นเงินแล้วก็ ส่วนที่เหลือนอกจากค่าปรับก็จะคืนเข้าไปแล้วก็ส่วนที่เป็นค่าปรับก็จะชดเชยในสิ่งที่21สมควรจะได้ตาม story ครับ
ได้ครับ
มันจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ หรือถ้ามีทางประเทศมีอะไรเสริมเพิ่มเติมก็ จะได้ให้แจ้งมาผมจะได้ เด็กๆตรงนี้เขาจะได้เดินเดินกันต่อถูกด้วยครับพี่
หลังบ้านว่าไงอะคิด
ตอนนี้เหมือนคิดกำลัง
น่าล้างจานอยู่ครับพี่ตอนนี้
น่าจะรอดูรายชื่อ
โอ้ยเฮียมันก็ล้างทั้งวันเลยนะงานไม่ทำกัน
จะ น่าจะดูรายชื่อหลัก30 คนนะครับพี่ ที่จะต้องให้ใบ เท่าที่ผมฟังไว้นะเมื่อกี้ ประเด็นคือผมไม่แน่ใจว่า มีปัจจัยอื่นหรือเปล่าอันนี้ต้องถามพี่อีกทีครับ
เอาจริง story เนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยแต่เข้าใจอยู่ว่า
นั่นแหละครับพี่ เอาง่ายๆก็คือถ้าพูดตรงไม่บ้างคือ
ลั่นนะพี่ลั่นนะครับลั่นนะลั่นนะ
เขาน่าจะโยนแล้วครับพี่คือโยนแล้วครับ
อยากให้มึงมาดูดิสกูจริงเลยลั่นไม่ลั่นเนี่ย
ลั่นนะพี่ลั่นนะครับลั่น
เฮีย
แล้วก็ระหว่างรอพี่ผมรบกวนฝาก หน่อยว่าวันนั้นที่เราคุยกันว่าจะรีบสรุปเรื่องกฎให้ผมประกาศใช้
ผมตามอยู่วันนี้ผมก็ตามอยู่เขาบอกว่าพรุ่งนี้
โอเคงั้นขอบคุณมากครับพี่จะได้
เขาจะจัดการ ไอ้ส่วนที่เขาจะตัดออกหรือเพิ่มเข้ามาให้เราแล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อเลย
เราจะได้ ดำเนินการต่อในเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำต่อในส่วนของประเทศครับ ไอ้คนที่กู้ได้เล่นไปก็ไม่น่าจะติดอะไรแล้วครับตอนนี้เหมือนมีแค่ กู้ใหม่ๆเราจะได้บังคับใช้สักทีครับ
โอเคครับ ผมไปดูมาแล้ว
เป็นยังไง
เข้าก็คือคร่าวๆคือ ไม่ได้เข้ามาเลยครับน่าจะต้องตัดจบแล้วครับเดี๋ยวผมจะประกาศดำเนินการ breaking คนที่มีรายชื่อตัวหลักทั้งหมดให้แล้วก็เดี๋ยวยึดมูลค่าทรัพย์สินเข้ามาให้ครับ
โอเค
ฮะ
โอเคเดี๋ยวเรื่องของ
หมดเลยเหรอ
สักอย่าง
การยึดเดี๋ยว
ไอ้มึงถาม21ก่อนดีกว่าอยากให้เป็นยังไงไหน
ทั้ง <coughs> สักอย่างหนึ่งครับ
ไม่ผมรอ TC ครับ
ลองบอกดิ เผื่อจะมี
TC เขามีนี่อยู่
อ่ะ งั้น
ตอนนี้กฎมันยังไม่มีไงแต่ค่า
อ่ะ
อ๋อ
ปรับอะมันมีอยู่ละอันเก่าอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่ก็คืออย่างที่บอกเลยเมื่อกี้ถ้าคิดสรุปแล้วว่าจะเป็นการให้ใบทั้งหมดใช่ไหมครับก็ TC จะประกาศยุติ story แล้วก็ประกาศให้21เป็นฝ่ายชนะแล้วก็ในส่วนของค่าปรับต่างๆหรือเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อเนี่ยเดี๋ยวต้องแจ้ง21อีกทีหลังจากนี้เพราะว่า
เอาผมบอกอย่างนี้ดีกว่าไอ้เรื่องใบเนี่ยผมว่าผมไปตามให้เขามาตกลงกับ21ดีกว่า21อยากจะได้ใบจริงๆเหรอหรืออยากจะปรับหรืออยากจะยังไงเดี๋ยวให้
ครับพี่
ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นไรไม่รู้ครับเนี่ยผมก็รอเขามากระทืบผมอยู่ครับ
คุยกับเขาดีกว่า ก็เดี๋ยวเรียกเขามาคุยดีกว่าไง
เขาจะมาเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ตามให้ไม่รู้ว่าลองดู
ประมาณชั่วโมงหนึ่งไหมครับหรือว่าให้ผมไปเล่นอะไรก่อนไหม
เออไปเล่นอะไรก่อนก็ได้
งั้นตอนนี้ผมประกาศจบตัด story เพื่อให้21ไปดำเนินการกิจกรรมแก๊งต่อ
อย่างนั้นดีกว่า
โอเคงั้น
จบไปก่อน
เดี๋ยว
มันเกินมาหลายวันแล้ว
TC ประกาศจบ story ให้ที่เหลือ21 ก็ใช้
ไม่แต่หมายถึงเรื่องโทษเรื่องอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวให้ 21เขาเป็นคนเผื่อเขาจะคุยต่อรองอะไรกันได้เดี๋ยวลองให้เขาคุยกันดู
ใช่ใช่ นั่นแหละครับพี่ ก็ ค่อยให้เขามาทีหลังอย่างนี้ผมแค่อยากให้21 เข้าไป
เอาแล้วผมสิทธิ์สงครามจะได้อะไรยังไงเท่าไหร่ครับมันไม่มี limit อะพี่ชาย
โอ้มันน่าจะเกิน
เดี๋
น่าจะเยอะเลยนะ
ยวมาคำนวณตรงนี้ทีว่าพอจะเป็นไปได้เท่าไหร่บ้างครับก็
ต่ำๆต้องมี 500นะครับ
เบื้องต้นเดี๋ยว
สินสงครามอะนะ
<laughs> เบื้องต้น
500เซนีอะได้อยู่
<laughs>
พี่ยาวงั้นเลยเหรอพี่ <laughs> ก็
มันคำนวณยากอยู่นะครับถ้าเพราะมันเล่นไม่มี limit อะพี่ตูน
เดี๋ยว TC ประกาศจบ ใช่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 
เล่นแบบ unlimit นะครับพี่
ที่เท่าที่คิดว่าน่าจะคำนวณจากค่าปรับทั้งหมดที่เขาโดนแล้วก็อย่างที่บอกเลยคือมันคือ50%ที่21จะได้รับการชดเชยครับ
ไม่แต่อย่างนี้ไงผมมองอย่างนี้อ่ะสมมติว่าเรียกเขามาคุยใช่ป่ะเขาโดน30คนเนี่ย เขาอาจจะแบบเฮ้ย ต่อรองกับ21อาจจะจ่ายเป็นเงินแทนอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้งใช่ป่ะ เพราะยังไงทีซีตัดจบอยู่แล้วอะ
เพราะถ้าอย่าง เพราะถ้าอย่างกฎในอนาคตที่ผมคิดไว้คิดว่า ในบริบทตรงเนี้ยถ้าเรื่องใบอย่างเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยนจะเป็นค่าปรับและบวกให้ไปบำเพ็ญกวาดถนนสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรแทนนะพี่
ไม่ตามปกติอะอย่างที่ผมเคยคุยอะถ้าเกิดเขาตกลงกันได้อะมันไอ้เรื่องพวกนี้มันก็คุยกันได้ไง
อ่าใช่ครับ ถ้าอะไรที่เป็นร้ายแรงเนี่ยผมเข้าใจใช้โปรแกรมใช้เล่น
คุยได้ครับพี่ผมคุยได้ครับพี่ชาย
MG ทนายหรือแม้กระทั่งซื้อขาย OC อันเนี้ยเราไม่คุยอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นในบริบทที่แบบคำด่าหรืออะไรก็ตามที่เป็นใบเหลืองแบบ ที่พอจะเจรจาคุยได้ก็อาจจะเป็นพวกค่าปรับแล้วก็ให้ไปกวาดถนน1,000 ไม้200 ไม้อะไรเงี้ยแล้วแต่พี่
ได้ครับเดี๋ยวรอเขาคุยกันดีกว่าแต่ตอนนี้ตัดจบไปเลยแล้วเราก็คิดค่าปรับไว้เลยครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยว งั้น21ก็เดี๋ยวรอเรียกอีกทีนะครับตอนนี้ก็ไปทำกิจกรรมแต่งอะไรได้เลยครับ
ประกาศให้ก่อนครับเดี๋ยวน้องๆผมจะโลกครับ
เล่นกิจกรรมทุกอย่างเลยได้ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเค
ฝากประกาศจบ story 21กับพันแฟร์ให้หน่อยครับ อีกทีเพราะเหมือนจะเรียก21มาคุย เพิ่มเอ้ยไม่ใช่ UF มาคุยเพิ่มเติมใช่อันเนี้ย
เดี๋ยวเรียก UF มาคุยใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ให้ตัดจบไปเลย
ตัดจบ story ก่อนใช่
ตัดจบเลยเหรอครับพี่ชาย
ใช่ใช่
ชิชิ หายใจสะดวกไหมพี่แจ็ควันนี้
สะดวกสะดวกสะดวก เฮ้ยเขาบอกเขานี่เลยนะ จะมีการบังคับยุบแก๊งด้วยนะเขาบอกจะมีการบังคับยุบแก๊งด้วยนะ
ครับ ID 1082
เหลือไอคินคนเดียวนะไอคินขึ้นไหมครับพอยังไอ้กรอก
นี่กำลังไปคืนพี่
ไปไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยเป็นชุดเว้ยเป็นชุดเว้ย
จบตอนนี้เลยเว้ย
ชนะเว้ยชนะชิวๆชนะชิวๆแล้วโยดแล้วโยดแล้วโยด
เดี๋ยวขออนุญาตยืนดูดบุหรี่ที่แลนด์นะ
ชิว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 
เพราะว่าชนะแบบสมศักดิ์ศรี
แม่ใครใครรู้
ไอ้ยแป๊บนึงขอรถก่อนขอรถกัน อ้าวเจมไปแล้วครับ
แล้วนะครับ
เจมคิดไปแล้วครับ
เจมส์ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ไว้ก่อน
TQT กับมา
รู้ว่า มันก็จะหมดอีกเนาะ
ไอ้ลังไปไหนลังไอ้ลังไปไหนลังไปไหน เรายังอยู่
ครับพี่ไม่ครับ
โอเคเรา
คืออะไรครับพี่ลังคืออะไรครับ
ไม่ลังนี่ไง ลังจะลัง
โดนผมโดนอีกแล้ว
ลังหลังลังหลัง
ไปไหนพี่
เปลี่ยนชุดพี่
พี่ผมเนี่ยพี่ เฮ้ยอยู่มาเป็นปีไอ้เฮียกูได้ชนะเฮ้ยได้ชนะแล้ว
เอาดีๆผมชนะแล้ว
ตีกับทากายสนุกกว่าไอ้เหี้ยบอกตรง ต่อให้เราจะด่าเป็นไงสุดท้ายมันก็มาเล่นกับเราทากา
มันเล่นมันไม่มีไม่หนีไม่หายอ่ะไอ้เหี้ย เขาไม่เข้ามาเลยเหรอเมื่อกี้ให้นายกชี้แจงเขาเข้ามาป่ะ48 ชั่วโมง
โดนเกินครึ่งเลยเขาบอก
เกินครึ่งเลยเหรอ
เกินครึ่ง คนไม่พร้อมกูไม่เล่นไหน
แกกับพีชีไปดีกว่าโหเฮียไปห้อของแก๊งไงเฮีย
เช็คเซ็ตของ
ไปกันไปที
ที่ครับ
นานละนานละนานละชั่วโมงกว่าละ
เขาทำอะไรเหรอครับพี่แจ็คที
เรียกเยอะมา ไม่มาพี่ แอคคุย
จริงไม่ใช่น่าจะหน้ามึนไม่มาแล้วผม
หล่อมากมั้งเหี้ย เก่งอ่ะมันล่อ
สวยพี่สวยสวยสวย
บ้าป่ะมานั่งอุ้มกู30 เคแล้วไม่เข้าเมืองปัญญาอ่อนเหี้ย
มันโดนดูดกลับไปอยู่ในออมนิชิกแล้วป่ะพี่พวกเนี้ยพวกแคนนอนบอลอ่ะ
ออมนิชิกเหรอ
ใช่พี่ใช่
โดนเรียกเป็นไอ้นี่เหรอสัตว์ประจำกายเหรอ สัตว์เลี้ยงอะสัตว์เลี้ยง
แต่เมื่อวานเห็นอยู่นะงานลอยกระทงใส่เสื้อมา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอน้อง
ใช่อยู่หน้าเวทีพี่โปที่เราไปแสดงไอ โชว์คนดูอะแนะนำตัวมันยืน
ขินไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ
โอเคพี่ ได้ตังค์ตั้งล้านหนึ่งเลย
ไม่ได้เลยเนาะ
แต่ขายกี่ได้ใช่ปะ
เฮียไม่ได้เลยตอนนี้ โอ้
รับผิดชอบให้ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเข้ามาผมมาคุยอีกทีก็ได้ครับ
ได้ครับ
ไม่ครับทีซี
หมายถึง UF เหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย
ไม่มีนะครับไม่เจอเลยสักคน
ทำไงเอาทีแล้วทำไง
น่าจะต้องเอา
อืม
ก๊อปปี้ตัวก๊อปปี้มาแทนได้ปะ
อืม
ใช่อย่างน้อยผมก็อยากให้เขาเข้ามาสักคนหนึ่งครับเข้ามาคุยหน่อย
ไม่เป็นไรเราทำตัวตามปกติก่อนเลยแล้วรอเขาเข้ามา ตอนเนี้ยเขาสรุปให้อยู่ด้วยหลังบ้านกำลังสรุปอยู่ว่า ค่าปรับอะไรเท่าไหร่ถ้ามีใบเนี่ยใครโดนบ้างเดี๋ยวให้เขารวบรวมทั้งหมดมาด้วยดีกว่า
อืม จบแล้วก็ยังไม่มาเหรอครับเฮ้ยอ้าว
แต่ว่าก็ นั่นน่ะดิแต่บอกเขาไปแล้วนะแจ้งเขาไปแล้ว
ว่าจะได้ ถ้าเขาสรุปรีบสรุปก็ดีเหมือนกันพี่จะได้จ่ายค่าชดเชยฝั่ง UF แล้วก็ จ่ายในสิ่งที่เขาควรจะได้ด้วย
UF หรือ21
เออฝั่ง21ครับ
โอ้โห
พอดีครับ
โอ้โห
มึนนิดนึง ก็คือพวกทั้งเคสพวกเหรียญพวกอะไรแบบเนี้ยก็เท่าที่ผมคิดผมว่าถ้า
ไม่ไอ้พวกที่ต้องจ่ายชดเชยเราจ่ายก่อนได้เลยแล้วส่วนเรื่องข้อตกลงที่เขาจะต้องคุยกันเดี๋ยวรอคุยได้ถ้าเขาเข้ามาก็เราต้องรู้อยู่แล้วไง
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างน้อยขอสัก ใครก็ได้สักคนหนึ่งเข้ามาคุยให้มันรู้เรื่องครับ ไม่งั้นแบบจะบอกว่าไงมันเหมือน RTC และ TC มันทำอะไรไม่ได้อะ
โทษทีซีไม่ได้นะเนี่ย
ทำต่อไม่ได้
อะไรนะ
จะโทษทีซีก็ไม่ได้ถูกไหมครับ
ก็ไม่ควรอ่ะ ไม่เกี่ยวไงพยายามอยู่ตามอยู่
ทำไงดีอะพี่ท่าน
ก็ตอนนี้ตัดจบแล้วถูกไหม ขั้นสุดท้ายเลยอาจจะมี
ใช่
deadline อาจจะบอกว่าเฮ้ย3 วัน
ดีครับพี่
ถ้าไม่เข้ามายึดทรัพย์สินแล้วก็โดนใบตามที่ต้องโดนเลยเพราะเราเปิดโอกาสให้คุยแล้วแต่เขาไม่มา
อ๋อ ภายในกี่ชั่วโมงครับพี่24เหรอหรือว่า24นี่นานอยู่นะพี่ ผมรอมา48แล้วนะครับพี่
ไม่อันนั้นคือมันเกินแล้วไงอันนั้นเราตัดให้แล้วเรามี แบบค่าปรับอะไรให้ละแต่เรื่องที่รอเนี่ย
หมายถึงว่า รอเข้ามา 48แล้ว
ไม่รู้ว่าตามกฎมันต้องรอเท่าไหร่วะแดนนี่กฎก็ไม่มีอีก
จริงๆมันก็ไม่ได้มีกฎว่าต้องรอเท่าไหร่แต่ถ้า เขาไม่ได้เล่นเกมนี้คนเดียวอะครับประมาณนั้นนะเขาต้องคิดถึงคนอื่นด้วยถ้าใช่มันพ่วงหลายคนอาจพ่วงทั้ง21ที่แน่ๆก็คือ30คน
มันไม่ใช่เกมเล่นคนเดียวถูกไหม
TC อีกกี่คนหลังบ้านอีกกี่คนแล้วก็สิ่งที่เขาทำอะมันผมไม่ได้ว่าหรืออะไรนะครับแต่ก็มันเกิดผลกระทบจริงๆถ้า ยังไงก็ควรมารับผิดชอบอะนิดนึงจะโดนอะไรก็คือเป็นตามนั้น
แก๊งหัวเมืองด้วยใช่ไหม
แต่แบบอย่างน้อยมัน เราไม่ได้อยากทำอะไรพลการแล้วก็ไม่ได้อยาก จะบังคับเขาหรืออะไรแบบเนี้ยมันเราอยากให้มารับรู้เกี่ยวกับปัญหาเพราะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าปัญหามันคืออะไรแต่ ยังไงก็ต้องมาคุยครับ ถ้าโดนด่าเดี๋ยวผมโดนด้วยครับบอกเลยเดี๋ยวผมเกี่ยวด้วยก็ได้บอกว่าผมเป็นคนตัดสินเองอะ ด่าผมก็ได้แต่ให้มันมาจบตรงให้มันจบดี
ใช่ทำถูกแล้วทำถูกแล้ว
ถ้าเขาไม่มาผมน่าจะไม่เคลียร์นะนั่นนะ
กว่า
ได้เดี๋ยวกู ขีดเส้นให้เขาเลยแล้วกันว่า
ครับพี่เพราะว่ามันเกรงใจคนอื่นเขาครับพี่
24 ชั่วโมง
ไหน TC ไหน
ก็ไม่เกิน 3 ทุ่มพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ
GM อะไรอีก
บอกไปแบบนั้นแล้วกัน
ก็มานั่งแพร่มอีก ว่าเอ้ย ผมโดนนู่นนี่นั่นมาครับผมก็เลยไม่อยากเล่นกันเชื่อผมดิพี่อันเนี้ยมีแน่นอน
เรื่องนั้นไม่เกี่ยวอ่ะมันก็พูดได้ถ้าอะไรที่มันผิดก็แจ้งมาเลยถ้าไม่ได้ผิดก็มาคุยให้มันจบ ตามกฎซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีกฎ TC อ่ะ
มีสัญญาอยู่ครับพี่
อย่าพูดอย่างนั้นมีแค่สัญญามีสัญญาที่ออกไว้อยู่ซึ่งค่าปรับเขามันเยอะมากแต่ค่าปรับอะมันคุยกันได้
ใช่ใช่
คือถ้าเขาแย่หรือสถานการณ์แบบนั้น TC ไม่ซ้ำเติมอยู่แล้วครับมีแต่ช่วยเหลือแต่ในส่วน story ก็แค่อยากให้มัน มาคุยให้เคลียร์แล้วก็ จบปัญหาที่เขา สร้างไว้ประมาณนั้นน่ะเพราะสุดท้ายเขาเป็นคน ยืนยันที่จะเล่นเองครับ
ไม่มีใครบังคับเขาไง
ใช่ครับ
ที่มันเกิดทั้งหมดเขาจะยินยอมทั้งสองฝ่ายผมก็ยินยอมเองผมก็เป็นคนท้าเขาเขาก็เอาเอง
ใช่ครับ
สินสงครามก็ไม่คุยวันนั้นอ่ะเขาก็บอกได้ครับเดี๋ยวมาคุยหลังจบก็ไม่มา
ใช่ครับ
แล้วมาบอกว่ามาอุ้มผมไป30K แล้วมาขอจบมันทำได้ครับพี่เอาตรงอ่ะมุมพี่ว่าไงครับ
ก็ไม่ควรอ่ะแต่ว่ามันก็ กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วซึ่งยังไงก็ต้องจบแหละ
ใช่ครับแล้วก็แบบตัวตอน fight ก็ส่ง TC ไปดูเขา21อะยังไม่ชนะสัก fight เลยแล้วจะบอกว่าแบบ
ใช่ครับมัน หลายๆอย่างมันเป็นใจเขานะใช่ไหม
ใช่ครับคือ ถ้าเทียบกับกราฟคือกราฟเขาบวกล้วนๆอ่ะแต่อยู่ดีๆอีกวันหนึ่งมาขอจบมันแปลกเลยนะครับแล้วเล่นยังไม่ถึง24 ชั่วโมงเลยครับ ให้ผมตัดจบตอนนั้นแล้วเขาบอกว่าเอา
ไม่ถึง24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่ถึงครับพี่ไม่ถึงครับพี่ไม่ถึงครับพี่
ขั้นต่ำ ไม่ถึงครับ
มาขอแดนนี่คุยตั้งแต่วันมัน20มัน18 19ชั่วโมงครับประมาณชั่วโมง 20มั้งครับประมาณชั่วโมง20อะประมาณชั่วโมง20ผมจำ
ใช่ครับประมาณ
แจ็คกี้ 9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9
ได้อยู่
ใช่ครับ
MN ฮาร์ด
มาตอน6 โมงนิดๆเกือบทุ่มหนึ่งผมจำได้วันนั้น
ก็คือมาขอจบก็ feel แบบถ้าจ่ายตามขั้นต่ำของ TC มันแค่ล้านเดียว
เขาจะจ่ายผมล้านเดียวพี่
ขอจบคือคูณสองมันคือ2 ล้านแล้วเขาได้เหรียญเอิร์ธ30 เหรียญแต่21ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ผมตัดจบให้ไม่ได้นะตอนนั้นอ่ะ
ถ้ายกเหรียญให้ก็ว่าไปอย่างใช่ปะ
อ่าใช่ทั้งยกเหรียญแล้วเขาต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเขาจะจบมัน ตอนที่ถามมันมูลค่ามันเยอะถ้าไม่จำกัดใบเงินมันตามมูลค่ามัน อ่ะสมมติเล่นสัก100เงินมันก็ต้องประมาณสัก20 ล้านอ่ะ เขาก็ต้องจ่ายขั้นต่ำประมาณ40 ล้านหรือไม่ก็ จ่ายด้วยแล้วก็ยกเหรียญทั้งหมดให้เขาด้วย ถ้าจะไม่เล่นจริงๆนะครับ
เอางี้เดี๋ยวให้คนไปแจ้งว่า ภายใน3 ทุ่มวันพรุ่งนี้ถ้าไม่มีการคุยตกลงกันเกิดขึ้นก็ทำตามกฎ
ใช่ครับผมจะเคลียร์เรื่องเหรียญให้21เขาด้วย
ที่เราตัดสินเลย โอเคเปล่า ไปไหนกันหมดละ
น่าจะอยู่แล้วครับ เนี่ยพี่ดูดิคือไฟใหญ่นะ เขาอุ้มไปได้แค่เคสเดียวอ่ะ แก๊งยิงล้วนที่เขาอุ้มกันผมเมื่อไหร่จบอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งเคส
อะไรวะ
ใช้เวลา1 ชั่วโมง
ครับพี่
แก๊งยิงล้วนนะครับเขาเล่นกันมาประมาณโหประมาณ7 วันละ
ไหวไหมครับ
ก็หาวิธีให้ผู้หญิงเล่นก็ได้แบบไม่ต้องอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ชิงแท็กไหมชิงแท็กไหมเขาเล่นมาเหนื่อยกันยังเนี่ยชิงแท็กไหม
ใช่อาจจะ ปรับเปลี่ยนการเล่นเป็นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่อุ้มอ่ะ
ชิงแท็กสัก100แท็ก300แท็ก200แท็กก็ด่ากันมันอยู่นะ
ใช่ครับ ถ้าอุ้มอย่างเงี้ยโหพี่ดูดิ7 วันค่าเช่ารถเขาหมด รวมๆนี่คือ ไปไกลมากอะค่าเช่ารถอะ
อย่างว่าแหละมันยากอยู่แหละขับรถเนี่ย